กิจกรรมส่วนมวลความเพียรพระกิ่งฟลิปินาชื่อทร,รณินแก้ว291ครั้งที่55วันที่24เดือนวิถนายน2568บัดนี้วันที่24เดือนวิถนายนพุทธศักราช2568เป็นวันที่55ที่ข้าพเจ้านายทรณินแก้วไพบูย ขอถวายเสียงสวดสัตยาพยระสุภพระภิเและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจระยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอคคจ,จิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรู้ได้มีสมาธิจดจอ่อในอัคระปัจจันทร์ในบุตรสายต่อเนื่องนิเทนินบทที่หนึ่งบทกล่าวพระรัตนตรัยอธังสัมมาสัมปุโตร,ระกวาปุตตัง,รตงรพ,ตพระกวรรณตังปิวะเดินสวาขาโตภะวัตตมโมธรรมังนามาซาเม สุปฏ so ิปันโนปกกวะโตซาปกกระสรังโคสรังคังนัามิบทที่สองบทวิชาพระไพรีพินาศอหังสมาสมุทโธสุจีรังปรินิพุโตกุเนหิตระมโนดานิปัมีหิจริสติยาวะชีวังอหังพุธังธรรมังสรังคังสรนังกตโตปูเชมิรัตนตยังธรรมังจรามิโสธินาบทที่สามบทสวดจุลเทวดา สัมพันธ์ตาจักวาเลสุวัตถะขจันตุเลอตาสัตถมังมุนีราชาสสุนันทุสักโมคดังสักเกะเมจรูเปกิริสิขราเตจันตุริกเควมานเณทิเปรตเถจกกะเมตารูขณะวนาคะหนิเคหวทุมิเคเตขุมาจยันตุเลวัชราธารวิสเมยักขันทบนากาติทันตาสันติกเอยัง วันนี้วระวจจนงสาธตาโอเมสุนันตุธรรมมสวนากาโลอัยัมพัดันตาธรรมมสวนากาโลอัยัมพัดันตาธรรมมสวนากาโลอัยัมพัดันตาบทที่สี่บทสวดปุพะภาคะนามการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่หบทสวดแต่สนาคมนัปาเถอะบททางสรนองกชามีทำมังสรนองกชามีสร้างขังสรนองกชามีดุจยมปีบุตรทางสรนองกชามีดุจยำปีทำมังสรนองกชามีดุจยัมปีสร้างขังสรนองกชามีตาที่ยำปีบุตรทางสรนองกชามีตาที่ยำปีทำมังสรนองกชามีตัที่ยำปีสร้างขังสรนองกชามี บทที่หกบทสวดสัจจพิยาคาถานัตถิเมสัณังเงนยังพุทโธเมสัณังหัวรังเอเตนะสัเทวาเจนะโสติเมขุสสะบดานัตถิเมสัณังเงนยังธรรมโมเมสัณังหัวรังเอเตนะสัเทวาเจนะโสติเมขุสสะบดานัตถิเมสัณังเงนยังสังโฆเมสัณังหัวรังเอเตนะสัเทวาเจนะโสติเมขุสสะบดาบทที่เจ็ดบทสวดติรัตนะปะนามคาถา พุทธ e an ังนเมรัตนพุทธะสรีรจิตตังธรรมังนเมรัตนพุทธะวิสุทธิสารังสังคังนเมรัตนพุทธสุสีรติติเอตังนเมติรัตนังพระตนะเทยวังสมมาสมโมสริตาวัตถุวิเศษสภูตังยันอัญโยนยาจุตักคุณะโยคะวะสัปวัตตังอจฉมิตะยมิปีตเทวะยะธาทิดันเด เอกังวินาตัดิตะเรสสมะสัมภเวนะโลเกกดาจิจะจิเรนจักปะตุภูตังกัมปีระยานวิสยังอติทุตัสตังวิญญูหิปติตาชนเนหิวิชัญญารูปังโลกามหิเกหิจิกัทดจุปะรับพนิยังเกสันจิสุตุวิทิตังคุณกายตายนาเมีิเยวะชนะตาญาสวิสุตัมปี สัมปัสตังมณนสิสุทธปัสสาวะนังปุญญาติกาณมสัมุตตมะบุญนะภูมังดุขะปมุจนะมุขะสาะนังกตานังภูชาระเหสุปรมังอภิภูชะนายังนิพพานาสัจิกริยายุปนิสัตยทังสัมมากิเลสัมมารโสธนะสิทธิยาจาสาธุหิอัตตะกุสเรหุปะเสวนิยัง วาในหิจาริสระนังขามณียะเมวะตัสมะหิตังติรัตนังสระนังขตัมหะรัดถินดิวังขณะเนสุนัมมสมานาปูเชมจาปิสสสตังสุปสัญจิตตาตัทธานุปาริจาริยาสดารตาจาุญเยนะตัทธะสุกเตนะสุขีภเวโมเตเจนะตัสสะจาสดาปิสุัติโหตุ โยเจทะธรรมวินัยยมิปมาณภูโตโลกุตระพิสะมโยนิยโตสุโพชังตัสโซปนิสยะจะยายายัมปิโคโตวัตถุตเยปริจิตโตสุปัสสนกาโลบทที่8ปดนัมการะสิทธิคาถาโยจักุมาโมหะมลาประกัะโทสามังวัปโตสุขโตมุโตมาราสะปัสาวินิโมจยันโต ปาเปสิแคมังชาะตังวินัยยังบททางวรันตังศิระสานมามีโลกัสนาตัญจาวินายกัญจาตันเตจะสาเตชะยาสิทธิพกอุสบันตรายาจาวินาสเมนโตธรรมโมทโชโยวิยะตัตุสัตตาสัตถุดเซสิโลกัสสะวิสุทธิมาคังนิยานิโกธัมมัทธรสัทธาริสัตตาวโหสติกโรสุจินนอ ทำมังกรตังเสีอซานำมาหมีโมหะปะดาลังอุปสรรดดาหังตันตยาซาเตชะยาเศริโหตุสัปันตรายาจาวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุกตานุโกโยโลกัสะปะปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยจโกจา สวาก้าตธรรมังวิธิตังกโรติสั่งคังวรตังสิระซามามิบุตถาณบุตังสมะเสระติดถึงตันเตจะซาเตชยาสิโคตุสับันตรายะสับันตระยะจะวินาสเสมโตบทิกาบทสวดนโมการอัฐกะคาถานะโมนะฮะโตสัมมาสัมพุทธัสาะมิฮิสโนนะโมอุตตมะธรรมัสสะสวาก้าตเสวะนทา นะโมมหาสังกัสสะปิวิสุทธสีระติทิโนนะโมอมาตายารัตสารตนะตตยัสสะสาธุกังนะโมอมัคาติระคัตติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปินะโมกาลปปพาเวนะวิกัชันตุปตะวะนะโมกาลานุปพาเวนะสวัตดิโกตุสสะดานะโมกังรัตสเตเจนะวิธิมีโหมิเตชวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร ඒව මේ සුange ඒක සමජ පකවාසke සව හ ික අපේ රවතු ස්මින්ම් හවනේ මහතාපික සං ති මත පිකුස්ste ස බෙහෙවහන්ට ඒ. ดาสหิจาโลกัฏาตูหิเดวตาเยคุยนนสนิปิตาโคณติภควตังรัสนายาภิกุสังกัญจาอัตะโคจตุนังสุทธาวาสกาจิกานังเดวานังเอตระโคสียังโคภขวาสเกสุขาติกัปปีลาวตุสมิงมหาวีมหาตาภิกุสังเกณสัตติงมุจมาเตหิภิกุสเตหิสเบเหวารันเตหิดาสหิจาโลกัฏาตูหิเดวตาเยคุยนนสน เยปุยมัสันนิปิตาโหติปะวันตังดสนะยาภิกขุสังกัญชาันนูนามาัมปีเยนะภะกวาเตนุปัสสังกเมยามะวุสังกมิโตวามภควัโตสันติเกปัจเจกขาธาปัสสยามติอัตถโคตาริวตาสัยาธาปิมะนามะบราวาปุริโสสมิตสมัชตังวาวาหังปัสสเรยยปัสสเรตังวาวาหังสมิเชยยเอวะเมวะสุทาวะเสสุเดเวสุอัตระหิตาภควัโตภะวัโตปัตุหัสุ อาตะโคตาเดวตาปะกุตังอภิวาเดตะวาเอกามันตังทั้งสุเอกามันตังติตาโคเอกาเดวตาปะกุโตสันติเกยิมังคาทั้งบาสีมหาสัมยโยปวานาสมิงเดวากายาสมากตาอาคาตามาหาอิมังธรรมะสมิยังดักิตาเยวะอปราชิตังชิตตาสังกันติอาตะโคราเดวตาปะกุโตสันติเกยิมังคาทั้งบาสิตตตาภิกขวสมมาแังสุจิตังอัตโนชุมกังสุสัตราชิวะเนตานิขยทวาอิทาริยานิลกขันติปติตาติอาตะโคราเดวตา ภควาโตสันติเกยิมังคาทั้งภาสิตตาวาขีนหลังจตวาปริคังอินดักขี่หลังโอหัตจมเดชาเตจดันติสุทาวิมาราจักคุมาตาสุดันตาสุสุนากาติอัทโกบราเดวตาภควาโตสันติเกยิมังคาทั้งภาสิเยเกจิพุทธังสันนังกตาเสนเตกมิสันติอปายาปูมิงพระหายามนุสังเดหังเดวกายังปริปุเรสันติติอัทโกภกวาวิคุมันเตสิเยหุเยนะภิกเวเัสสุโรธาตุสุเดวตาสันนิปิตาหุตี ຕະຖາກະຕັງນະສະນາຍາພິຄຸສັງຄັນຈະອິຍະພິເຕພິກະເວເຫສຸງະຕິຕະມັນທານັງກະທັນໂ เอสงสัยยะทาปีมะยหังเอตระหิยปิเตปิกเวอุสติอนาคตัพพะทานังกะทันตสัมปะทาเตสัมปิภวันตังเอตปรมะยวะเดวตาสันนิวตภวิสันติสยปหังเอตระอิกิสมีปิกเวเวะกายังนามานิกิติสมีปิกเวเวะกายังนามานิเสิสมีปิกเวเวะกายังนามานิตังสุนัสสัง มนัสิกโรธาปสิสะมิติเอวันพันเตติโุเตภิกคูภวตโตปจารโสสุงปะขาวาเอตตะดวจาสิโลกะมะนุกัสสะมิจตถาภูมิทัสตาเยสิตาขิเดกะปลังปิตตาสมัยตาปุตุสิหาวะสันลินาโลมังสัพิสปนฺโน ោរតត ಮನ សសុធាវិប្បសនៈមណាវ िला បិញោពចសេរទ្វាវនិកពីតវទវេតតោមន្តិយសុធាសាវក iesa និរតិរេវកាយអំពីន្តតេវិចនតតពីគវតេចត្តប្រមរុងសត្វបពុរសសាសនំទេសសម្បតរុយានងអមនុស្សសានាដសនំអពេកេស្តបត្តសុមអពេកេសាត្តបត្តគុមសហសងអថសតលិងសត tang <imitation> ឯកេសហស្សានងអមនុស្សសានា มัดดาซุง a เกนันตมาดคุงที่สับาุดามุงตั้จสับางปัญญอาว่กิตวานจักมาตโตะมันจะสัตสัสวเกสตนะเตเดวะกายาพิกันตเตวิชาาิกโเยวังกิตจีสมมกิลาหนุกุปะสงสัตสหัสวะจขะหุมมากะปิเราทวายที่มันโตยุติมันโตวันนะ้มันโตยะสินมวัมนานาปิกามงปิกุังสมติงณังจาสหัสสาหเมาวตายก่านันันตวิโนติมันโตยุติมันโตวันนั้นมันโตังสธิน สติสหัสายะานานันตะวโหอิติมันโตยุติมันโตวันหน้ันโตยะสสิโนมุทัมมานาอภิกรรมุภิกขุนางเสวิติมณังอิจเจเตโสละสัทธหัสายะานานันตะวโนอิติมันโตยุติมันโตวันหน้ันโตยะสสิโนมุทัมนาอธิภิกรรมุภิกขุนางเสวิติมณังเวสามิตาปัจจสตายฆานานันตะวโนอิติมันโตยุติมันโตวันหน้ันโตยะสสิโนมุทัมมานาอธิภิกรรมุภิกขุนางเสวิติมณัง กุมพโรราชาไคโคเวปุล拉สนิเวสนังพิญโยนังสัตสหัสังยกานังปยุปัสตตกุมพโรราชาไคโคโสภกาสิมติเวนางปุริมจริสังราชาทารัตทารโต菩สตติกันธบานังธิปติมหาราชาญาสสิโสปุตตปิตัสสวหยธนามาบาลามิิมันโตยุติมันโตวันธรรโตญาสสิโนวัมนาภิกขมกขุนงสมติเวนาง Laki nan jadi sang raja wirun lah oh tapas hati kumpanda nengah seperti mah jasa so tetapi tak sabak awu itaman nama Mahabala belai ti mentoh jadi mentoh benda mentoh jasa sinubot mana api kamu pikun ang seperti menang จชีมัญจาดิสังราชามีอุปคุปตะสตินาการนางธิปติมหาราชาจะสัตโสปุตตปิตาสาวโวยันามามาบลาอิติมันโตยุติมันโตวันหนวันโตจะสัตยินุโมทัมนาภิกามุภิกขุนังสมิติมณังปุตตะเดนจะดิสังราชากุเบโรตปัสสติยาฆานางธิปติมหาราชาจะสัตยโสปุตตาปิตาสาวโวยันามามาบลาอิติมันโตยุติมันโตวันหนวันโตจะสัตยินุโมทัมนาภิกามุภิกุนังสมิติมณังปุริมาดิสัง ปุริมาดิสังจัตตารโทระคีนาวิรุณหะโกูปชีเมียนปชีเมนาวิรูปะโกคุเวโรอุตตรังดิสังจัตตารโตเตมหราชาสมันตาจัตุโรดิสังัตตานุมานาทั้งสุวเนกปิลาตเวเตสังมายโยเตสังมายาวิโนทัสะอากูวันจานิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุเวก ວິພູຈະວကພູໂຕຊາຈັນຕະໂນກາມະເສໂທຈາກິນນ ukan ທູນິກັນທູຈາປະນາໂດໂອມັນໂຈຈາເດວະສຸໂຕຈະ

สหสารันติติภาริชาปักขีวิสุตตะคูเวหายาซาเตวนามัจฉปตาจิตราสุปันนอิติเตสนามังอภยันตดาณกะราชาณามสิสุปันโตเขมมะกาสีบุตรโทสันณะหาหิวจาหิอุปวะหันตา นากาสุปนาสระนามกังสุบุทังจิตตาวชิระหตเทนะสับูดังอสุราจิตตาปารโรวาสวัสเิเตติมันโตยัสสินโนกาดากัญชามหาพิสมาอสุราดานาเวกสาเวปจิติสุจิติจารหาราโดนะมุจิสหะสัตตัญจะาริปุตานังสเบเวโรชนะมกาสนัยติวาบริเซนังราหูบตตาบุปากรรมุงสัมมาโยดาเนปันเตติคุ่นางสมิธิมนัง อาโมจะเดวาปฏิวิจจะเตโชจะวายโยจะดดากมุงวารุณาวารุณาเดวาโสโมจะยัสสะสะหะเมตตากรุณาการิกาคูเดวายัสสะโนดสเซเตดสักกายาสเบนานันตะวิโนอิติมโตยุติมโตวันโนวันโตยัสสินโนโมโนมานาปิกมุงปิกุณังสมิติงวันัง เวนทูจะเดวาสาลีจะอัสัมมาจะดุเวเจมาจันดาสุปันิสาเดวาจันดามะคูปุริกิตาสุยัสสูปันิสาเดวาสุยัะมะคูปุริกิตานักขตานิปุรกิตตวะอะคูบันดะวะลาหะกะวะสุนังวสโวะเซโตสักูปะกาปุรินโดดัสเซเตระทากายะสัเบนานันเะวิโนยิทิมันโตยุทิมันโตวันนาวนโตยัสสินโนมุธมานาปิกขามุภิกุนันสมิติวันังอาธาคูสาภูเดวาชาระมักกิสิการิวาอาริธกาจะโรชาจะ ภูมมาภุปานิพาสิโนวรุณาธาธรรมมาจะอาจุตตาจายเนจิกาสุเลยยลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนวัเซเตระสตากายาสเบนานันตะวินโหนเถี่ันโตยุติมันโตวันนั้มโตยัสเสศินโนวัฒมานาบิกามุปิคุณังสุปิทินังสัมานามหาสัมมานามโนสสะมโนสุตมาสุขิดดาปูสิกาอคูอาคูมโนปูสิกา อาตากูหราโยเดวาเยจาโลหิตวาสิโนปรกะมหปริกะอากูเดวายัสโนดัเสติรัสตากายาสเบนานันตะวนิโนิทิมันโตยุติมันโตวันมันโตยัสสสินโนมุธมานาปิกะมงปิกุนังสมิติมนังสุขกะโรุมะหะโรณาอกูเวคานัสทัสฮาโอดาตาขยาปโมุขาอากูเดวาวิจักขนาสดามัตตาหะรักชามิสก้าเจยัสสินโนธนายังอากาปุโนโยติดิสาภิวสติดัเสตรัสตากายาสเบนานันตะวนิโนิทิมันโตยุติมันโตวันมันโตยัสสสินโนมุธมานาปิกะมงปิกุ แก่พรยาตุสตาญามากัตถกาจาย์สัสนโนสัมปิทการามเสดท่าชตินามาจารสวานิมานนารติโนอาคูอาทาคูปรนิมิตาจรสเทศเตระสกายาสเบนานันตะวนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนันมนโตจารสัสนโนมุธมานาภิกขามุงภิกขุนังสมิธิมันังสัะเทเตเดวานิกายาสเบนานันตะวณิโนนามันวะเยนะอาการชุงเยจันเยสริสาสหะปุกุตตาชาติมกินังโอคาตินนามนาสวังดักเคมโอคาตรังนากังยันดังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมาตัวจักรุตตาอิติมันโตสหสน มารติโสจัสมกัสปิติมณังสหัสพรมาโลกาดังมหาภะมารพิทติตฐิอุปปัโนชุติมันโตวภิสากโยยัสสิโสดเสทัยสราคูปเจกาวะสาวัตติโนเตสัญจะมัจตัวอาคา ອະຣິໂຕະປະລິວາລິໂຕເເທຈຊະສຳັບເອະວິກ มาหัจจะสรังกตวานะเพลวังยัตถาปุสโกเมโกทนาจันโตสวิชโจตัดดาโซตปัจจุดาวติสังคุโตอาศัยยงุเสตันจะสบังปิญญาวาคิดวานะจักุมาตโตอมติยัตห์สัพเพเกสัทเนรเตมาราเสนาภิกันตาเตวชานาตาภิกวุเตจะตับปัญประหลงสุทวาบุตรศาสนางวีตะราเกหิปการมุเีสังโดมมณชิยุงสเบวิชิตะสังกามาวยติตายาสันโนมณันติสาภูเตหิสวักาเตชะเนสุตตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังเสวนาจะพารนังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียนังเอตัมมังคโลตมังปฏิรูปะเดสะวาโสจะบปุเพจกตัญจักกตาปุญญตาอัตตะสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคโลตมังปะหุสัจจัญจะกสิปัญจะวินายโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาววะจัเอตัมมังคโลตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตาดาราสังเโหนาคุลาจักัมมันตาเอตัมมังคโลตมัง ดานันจะธรรมจริยาจะดานาตะกันยาตะกานันจะสังกห้อนาวัชานิกรรมานิเอตธรมังกรมตมังอารติวิติปะปามัชปานาจะสัญญโมอัปปะมาโดจะธทมเมสุเอตธรมังกรมตมังคารโวจะนิวะโตจะสันตุที่จะกตัญญุตังกาเรนะธรรมมาสนังเอตธรมังกรมตมังขันติจะโสวะจะสตาสัมณะนันจะดัสสนังกาเรนะธรรมมสัจชะเอตธรมังกรมตมัง แต่โฉจะอภัมมาจริยัญจะอริยสัจจานังดสนังดิพานะสัจจิกริยาจะเอตัมมังกระปุตมังพุทธะสาโลกธรรมเมหิจิตตังยสสะนัมบติอสุกงุลชังเขมังเอตัมมังกรุุตมังเอตายดิสานิกตวานะสัพพะทะมัปราชิตาสัพพะทะโสทิงกัฉติตันเตสังมังคลมุตตมันเิบที่สองบทสวดรัตนาปิต ยังติดวิตังอิถวาอุรังวาสะเกสุวายังรัตนังปะณีตังนะโนสัมังฆัตติตะถากะเตนะอิตังปิพุทธะรัตนังปะณีตังเอตนะสัจเจนะสุปฏิโกโตกะยังวิรากังกัมปะตังปะณีตังจายะสักกะสัมมุนีมะหัยโตนะเตนะธัมเมนะสัมมัตติกิญจีอิตังปิธัมเมรัตนังปะณีตังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโกโตยัมปุตะเสโทปะริวรรณะยีสุจิงสมาธิมานันตะ ปริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสมโณวิจติอิดัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหตุเยปุกะรอัตถะสตังวสัทธาจตารีเอตานิยุกาิคนติเตรกินายสุกตัสสะสกเอเตสุดินนานิมบราิอิัปังสังรัตนณิตังเอเตนะสัจเจนะสุิโตุ เยสุปยุตตามนัสสะทันเนนานิกามิโนโคตะมัสสะสนมิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัตถามุธานิปติงปัจจามานาอิดัมปิสังเคตะตัณงปณิตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโคตุขีนังปูรานังนวังนาจิสัมบวังวิรัตตะจิตายะติเกย์ปวัสมิงติเตขีนะปิชาอวิรุณอิชนดานิบันติทีรายาธาดัมยัมปิโปมอิดัมปิสังเครัตนัณงปณิตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโคตุ บทที่สบสามมาสวดทางบทสาสวะอัตตาเวเชิตังเซโยนยาจายังอิตราปชาอัตตาดันทสะโพสสะทิจังสัญญาตจาริโนเนวะเดวจกันทบนะมารโอสหะปุมนาชิตังอปะชิตังกัจิราตัทารูปัสะชันุโนบทที่สบสี่บทสวดเกตบปุถสรภาสิตะมิดังเตนะภะคะวตตา ចនតាបុស្សតាអរហតាសម្មាសម្ពុទ្ធេនអេថាទុមហេមអនុសវេណមាបរម្មៈបរយមဣតិគិរយមាបិតកសម្បដានេណមានតកកហេទុមហំណយខហេណមាអាការៈបរិវិតកេណមាទិដ្ឋិនិជ្ឈានកន្ធិយាមាបពពរូបបតាយមសមណោនោខរុ ยดาตุเมเหอัตนาวาชาในยะธาอิเมธมะอกุสราอิเมธมะสาวชาอิเมธมะวินยุกะรหิตามอิเมธมะสมุตาสมาดินนาออหิตายะดุขายะสังวตันติอัตถาตุเมเหปชาให้ยะธายะายะดาตุ ตุเมเหอตนาวะชาเนยธาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมานาวะชาอิเมธัมมาวินยุปัสสทธาอิเมธัมมาสมมตาสมาดินนาหิตายะสุขายะสร้างวัตตันติอตถตุเมเหอุปปัสมปจะวิหารยะทาติ บทที่15บทสวดอุปะเนยสูตรอุปเนยติชีวิตะมะปมายยงชะรูปะนิตศะสนติตานาเอตังปยังมรณะเปขามาโนปุญญานิกายิราธาสุขาวะหานิอุปเนยติชีวิตะมะปมายังชะรูปะนิตศะ นะสันติตานาเอตังพยังบรณีเปะขามโนโลกามิสร้างปัจจัยให้สันติเปโคโยธากายเยนะสังยโมวาจยะอุดัจเจตสาตังตสะเปตสะสุขายโหติยังชีวะมานโนปะกะโรติปุญญธรรมโมหเวรคติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขะมาวะหติเอสานิสรงโสธรรมสุจินเนดาดุกติงกัจจติธรรมจาริสเบสังขารานิจติ ยะด้ป at ัญญายาปัสสติอัตาดิบินติดุเขยสัมมโกวิสุทติยังสเบสังขาราดุขาติยะดาปัญญายาปัสสติอัตาดิบินติดุเขยสัมมโกวิสุทติยังสเบธัมมานัตตาติยะดาปัญญายาปัสสติอัตาดิบินติดุเขยสัมมโกวิสุทติยางบทที่สิบหกบทสวดอปนักชาดกอปนักทานะเมเกดุติยังอุติกาม เอตทัญญายะมีทายวิตังกันใหยะอปัญกังบาหุงเวสันนังยันติปปะตาณิวนานิจาอารามรุกาเจตญาเรมุสะพายตัชิตาเนตังโคสนังเขมังเนตังสันมุตตังเนตังสันามะคามาสะเดุฆะปมุจติ โยจะพุทธ e e e <waters> <UND"> ันจะธรรมันจะสร้างกันจะสระนังกโตจตาริอริยสสจานิสมมปัญญายปะสตีดุกขังทุกขสมุปปังดุขสัจาติกังอริยันจะอัตถังกิกังดุขูปะสะมักามินังังเอตังโคสนางเขมังเอตังสดามุตตมังเอตังสดามะขมะสัปปะดุขาปมุตติบทที่17บดทสวดพระเทกราตคาถา อาทิตตังดานะวาคะไมยะนับปฏิกังแคอนากตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวงังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะระตีดมิหนันตังอปตัตจ,จะอนากตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันล่าไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนั่นจะโยธมังตถาตถาวิปัสติอสังวิรังสังกุปังตังวิทามนุปหรืเยก็บาคคนได้เห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม้เงี่ยนม่คอนแคนในธรรมนั้นได้บุคคนนั้นพึงจะเดินธรรมนั้นเลี้ยงให้ผู่พวงเถิดอัจเจวะกิจมาตะปังโกชัญญามรานังเสวมพึ่งทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาฮีโนสักการันเตนะมหาเซเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเปี่ยนกับมัจจุราชผู้มีเสานาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงุรัตตะมัตันทิดังตังเวพาเทคาระโตติสัน้นโตอจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกผู้คนผู้มีผูติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกี่จคานทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแล้วว่าผู้มีราตีนจะเริญด้วยประการชนิีแลบทที่สิบแปดตัสวดพินหะปัจเวคณาปาถา ชราทำโมหิชรางอนาตีิโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลงพ้นความแก่ไปไม่ได้ปยาธิทำโมหิปยาทิงอนัตีิโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรนาธำโมหิมรนังอนัตีิโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลงพ้นความตายไปไม่ได้สเบหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะเับเว็นไปต่างคือว่าเราต้องพัดภาคจากของรักของจะเดินใจทั้งหลายทั้งปวงกามสโกมิรรมายาโดกามโยนิกรมบันทุกรมปฏิ สารโนเรามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นดานเกิดมีการเป็นผู้ติดตามีการเป็นที่พึองอาศัยอย่างกำมังกริสามีการละยานางวาปาประกังว่าตรสสาไดาย,ยโดโคิสามีเราทําการมันใดไว้ให้เป็นบุญหรือเป็นบาปไจะเป็นทาย,ยาทคือว่าเราจะต้องระรับผลของคมนั้นสือไปเอวังอําให้เฮียเป็นห้งปัจจเวก,กิตาบังเราทั้งรลายควรพิจาณาอย่างนี้ทุกวันเถิดบทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถา Tuha patah jenis tuha pajah patah jenis pajah soka patah jenis soka kuatu sbe pippa ino eta wata jam ih sambat dang bunjak sambadang sbe dewata nubadantu saba sambati sithya da nang da nubadantu sataya si lang rakantu sabada pawana reta kuatuca jantu dewata kata sbe Buddha balapata pateka nancaya balang prantra nancak techena rakang banta mi sabaso บทที่20บทสวดเทวตาปฏิทานคาถายะเดวตาชั่นสันติวิหารวสนีถูเปคเรโพธิเครตหิงเตหิงตาธรรมดาเนนภวันตุปุชิตาโสทิงกรนเตทวิหารมันเดเลมเทราจะมชานนาวกาจะพิคบวสารามิกาดานปฏิอุปาสกากามาจะเดสานิกมาจะอิสราส ปานภูตาสุขิตาพวันตุเตชะลาภูชาเยปิจะอัตสัมภวาสังเสดชาตาอัตวุปปาติกานิยานิกังธรรมะวังปฏิจเตสเบปิดุกขสากรตุสังขยังธาตุจดังสตังธรรมโมธรรมธราจะปุกลาสังโคตุสมโกวาอัตธายาจาิตายาจามเหรักขตุสตัมโมสเบปิธรรมจาริโนุทิงสัมปาปุเนยามาธรรมเมอริยปเวดิเต บทที่ิบเดบอสวดสปฏิธานคาถาปุญญาสีดานิกตาสายานญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุสตับนันตาประมาณกาเยปิยาคุณาวันตาจะไม่หังมาตาปิตาไดโยมติ่าเมจาปยา ติทาวาอันเยมาชัตเวโนสตตาติทันติโลกสเปิงเตปุมาจะตุโยนิกาปเจกจะตุโวการาสังสันตภาพวะเวยาตังเยปติดานณเมอนุโมดันตุเตสยังเยจิมังนับปชานนติเดวาเตสังนิเวเดยุงมยา ดินานาะปุญญานังอนุโมดาเหตุนามสับเบสัตาสดาพุนตัวอเวดาสุขชีวิโนเขมาปะดันจปะปปโปตุเตซาซาสิชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเราได้เป็นที่รับผู้มีคุณมีณมบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นถึงแม้ไม่ได้เห็นแล่สัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางได้มีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกาเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์ใดทราบการกให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทานาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งก่สัตว์เหล่านั้นพราเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงยามีเว อยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางเกษมเถิดขอความวังงนดีของสัตว์เรานั้นจงสําเร็จเทินสาธุด้วยภาพแห่งสัจจะนิฐานภาพแห่งความเพียรและนทสงแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัจัยบทสวดมนต์พระสวดพระบุตรและคาถาหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากพ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัจจะมณ์และรรมเหลนี้ เมื่อนโมทนาแล้วปวดอํานวยพอใ้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระติ่งกาลิพินาดโดยมูลนิธิสมเด็จพระยาสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่3สิ่งสร้างขึ้นตั้งที่ฐานมาและที่จะสร้างในอนาคตก็จงเปลี่ยนด้วยน้ำพระแ่งพระบิตรและกรรมมงคลในพระถาต่างก็อจงสําเร็จศักดิ์สิทธุบุคกาาเทือนสาธุสาธุสาธุคุณกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสาธุ